สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากิน มะม่วงแล้วก็ จิ้มน้ำตาลปี๊บนะคะ ตำพริกลงไปหน่อยแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็ตำตำ คนๆอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ข้นๆอย่างนี้นะคะ จิ้มกับมะม่วงก็ได้ แล้วก็จิ้มกับเอ่อฝรั่งก็ได้นะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามะม่วงจะ กรอบแค่ไหน วันนั้นพี่อ้อมไปซื้อผลไม้นะคะร้านผลไม้แล้วก็เห็นน้ำจิ้มแบบนี้นะคะเออ ไม่เคยกินอร่อยดี ถามเขาว่าน้ำจิ้มอะไรพ่อค้าบอกว่าเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำตาลปี๊บผสมกับพริกนะคะ พอเราเอาลองมากินเอออร่อยอ่ะ วันนี้ได้มะม่วงมานะคะก็เลยลองทำดู มะม่วงลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากนะคะมะม่วง นะคะอันนี้จะปอกแล้ว นะคะ อมเหลืองเลยนะคะมะม่วง เนื้อเขาอมเหลืองมาก บางคนเขาจะชอบชอบกินเนื้อแบบนี้นะคะ อมเหลืองมันจะกรอบนะคะกรอบกรุบกรุบ หากินยาก เนี่ยค่ะมันจะอมเหลืองนะคะ ตรงกลางมันจะเหลืองเหลือง แบบนี้เนื้อแบบนี้มันจะออกกรุบกรุบนะคะอร่อย จิ้มเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก กรอบมากค่ะ ร้อนมากนะคะวันนี้เหงื่อเต็มเลย อากาศร้อนช่วงเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ เมื่อวานพี่สาวเอามะม่วงมาให้ ลูกใหญ่มาก นะคะน้ำจิ้ม คนไม่ชอบหวานก็จะไม่ชอบกินนะคะแบบนี้ มันจะหวานแต่พี่อ้อมจะใส่เกลือไปหน่อย อร่อยมาก กินไปพร้อมกับเหงื่อนะคะ นี่นะคะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ กินไปพร้อมเหงื่อเลยนะคะวันนี้ จะเข้าเมษาแล้วนะคะ มีนาเมษานี่จะเป็นหน้าร้อนแล้ว เตรียมตัวร้อนกันได้เลย ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ ร้อนแล้ว มาค่ะ อืม เต็มคำมาก เนี่ย สุดยอดมาก อร่อยค่ะ ถ้ากินแบบนี้แล้ว ถ้ากินแบบนี้แล้ว เดือนนึงก็ไม่ต้องกินน้ำตาลเลยนะคะ งดไปเลยเพราะนี่น้ำตาลเต็มเลย ร้อนมาก พริกตีเข้าคอมาก ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะมันจะเผ็ดตีขึ้นคอ ถ้าเป็นถ้าถ้ากินกับฝรั่งก็จะอร่อยนะคะ ร้อนมาก เหงื่อล้วนๆเลยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ร้อนมากนะคะนี่เหงื่อนะคะไม่ใช่อย่างอื่นนะคะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเลย ขนาดพี่อ้อมใส่พริกไปแค่สองสามเม็ดนะคะพริกสดนะคะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะทำคลิปเพียงแค่นี้แล้ววันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้พี่อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบาย